สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบเข้าป.1 กันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้อแรกนะคะ ฉันมีดินสอ 5 แท่ง ซื้อมาเพิ่มอีก 3 แท่ง รวมแล้วฉันมีกี่แท่งคะ เด็กๆพอจะนึกออกไหม เรามีดินสอ 5 แท่ง เราชูนิ้วขึ้นมาก็ได้ค่ะ 5 นิ้ว แล้วเราซื้อดินสอมาเพิ่มอีก 3 แท่ง ก็เอานิ้วขึ้นมาเพิ่มอีก 3 นิ้ว ลองนับดูค่ะ รวมแล้วได้เท่าไหร่คะ คำตอบนะคะ ข้อ 3 ก็คือ 8 แท่งค่ะ ก็คือ 5 บวก 3 เป็น 5 แล้ว 6 7 8 นั่นเอง วิธีการคิดก็คือ 5 บวก 3 แบบนี้ค่ะ ไปต่อค่ะ ฉันมีดินสอ 3 แท่ง ให้เพื่อนยืมไป 1 แท่ง คำถามคือ ฉันเหลือดินสอกี่แท่ง อันนี้เราให้เพื่อนยืมไปก็ต้องเป็นลบนะคะ คำตอบคือ ฉันมีดินสอ 3 แท่ง ให้เพื่อนยืมไป 1 แท่งก็คือ 3 ลบ 1 เหลือ 2 นั่นเองค่ะ วิธีการคิดคือ 3 ลบ 1 เท่ากับ 2 ค่ะ ข้อ 3 ฉันมีตุ๊กตา 4 ตัว ฉันทำตุ๊กตาขาดไป 1 ตัว และบริจาคตุ๊กตาไปอีก 1 ตัว คำถามคือ ฉันเหลือตุ๊กตากี่ตัว ฉันมีตุ๊กตา 4 ตัว ฉันทำขาดไป 1 ฉันบริจาคไปอีก 1 ฉันเหลือกี่ตัวคะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว เด็กๆทำขาดไป 1 ตัว ลบ เอานิ้วลบไป 1 นิ้ว ฉันบริจาคไปอีก 1 ตัว เอาลบนิ้วไปอีก 1 นิ้ว ฉันเหลือกี่ตัวคะ เหลือ 2 ตัวนั่นเอง วิธีการคิดก็คือ 4 ลบ 1 ลบ 1 นั่นเอง ก็เท่ากับ 2 ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ฉันมีกระเป๋า 1 ใบ และพ่อซื้อมาให้เพิ่มอีก 2 ใบ คำถามคือฉันมีกระเป๋ากี่ใบคะ ง่ายมากค่ะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว คุณพ่อให้เพิ่มอีก2นิ้ว เราก็เพิ่มอีก2นิ้วไปค่ะ รวมแล้วฉันมีกี่นิ้วคะ 3นิ้ว ก็คือฉันมีกระเป๋า 3กระเป๋านั่นเอง ก็คือ1บวก2เท่ากับ3นะคะ ข้อถัดไปค่ะ ฉันสั่งน้ำส้มมา1แก้ว และพ่อสั่งมาอีก1แก้ว และแม่สั่งมาอีก1แก้ว คำถามคือ ครอบครัวของฉันน่ะสั่งน้ำส้มทั้งหมดกี่แก้วคะ ชูนิ้วขึ้นมา1นิ้วของเรา คุณพ่อสั่งอีก1แก้ว ชูมาอีก1นิ้ว คุณแม่สั่งอีก1แก้ว ชูมาอีกค่ะ รวมแล้วฉันมี3แก้วนั่นเอง1บวก1บวก1เท่ากับ3นะคะ ข้อถัดไปค่ะ บ้านฉันมีเตียงนอนอยู่5เตียง แต่ให้ญาตินอนไป2เตียง คำถามคือ บ้านฉันจะเหลือเตียงกี่เตียงคะ ก็คือ5ชูนิ้ว5นิ้ว และฉันให้ญาตินอนไป2เตียง บ้านครอบครัวของฉันอะก็จะเหลือเตียงอยู่กี่เตียงคะ ก็คือ5ลบ2มี5นิ้ว ลบไป2นิ้ว เราก็จะเหลือ3นิ้วนั่นเอง ก็คือจะเหลืออยู่3เตียงค่ะ นี่นะคะ5ลบ2เท่ากับ3ข้อถัดไปค่ะ ฉันเรียนที่โรงเรียนใช้สมุด6เล่ม แต่สมุดของฉันน่ะหายไป2เล่ม คำถามคือฉันเหลือสมุดกี่เล่มคะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา6นิ้ว แล้วเราก็เอานิ้วหดหายไป2นิ้ว เราก็จะเหลือ4นิ้วนั่นเอง ก็คือ4สมุดค่ะ ก็คือ6ลบ2เท่ากับ4ค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ฉันเลี้ยงตุ๊กตาสุนัขมา2ตัว และคุณพ่อซื้อให้อีก3ตัว คำถามคือฉันมีตุ๊กตาสุนัขตัวเนี้ยกี่ตัว เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา2นิ้วค่ะ คุณพ่อฉันน่ะเลี้ยงอยู่แล้ว2ตัว แล้วคุณพ่อซื้อให้เพิ่มอีก3ตัว ก็ชูนิ้วเพิ่มมาอีก3นิ้ว รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ2บวก3เป็น5นั่นเองค่ะ นี่นะคะ2บวก3เท่ากับ5ข้อถัดไปค่ะ ฉันเก็บแมวได้2ตัว แต่แมวอ่ะ1ตัววิ่งหนีออกไป คำถามคือ ฉันเหลือแมวกี่ตัว เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา2นิ้ว แล้วแมวหายไป1ตัวก็คือลบ1ก็คือเหลือ1ตัวนั่นเองค่ะ ก็คือ2ลบ1เท่ากับ1นะคะ ขอขอบคุณทุกคน มากนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ